สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินซอยบงกช 46 นะคะ เราอยู่กันที่คลอง 2 ค่ะ คลองหลวงปทุมธานีค่ะ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะคะ นี่พอข้ามสะพานมาจะพบกับลลิน Property ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นค่ะก็เลี้ยวซ้ายค่ะ ที่ดินเราอยู่ระหว่าง2หมู่บ้านขนาดใหญ่นะคะ อยู่ระหว่างลลิน Property กับอนาสิรินะคะ จุดสังเกตนะคะ ที่ดินจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะนี่ บริเวณนี้นะคะ นี่เลย แปลงนี้ค่ะ 23 ไร่ 2 งาน 24.4 ตารางวานะคะ นี่ ที่มีน้องหมาอยู่หน้าแปลงนะคะ ซอยบงกช 46 นี่เลย 70,500,000 บาทค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ ยาวไปถึงด้านหลังเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามนี้ก็เป็นคลองนะคะ นี่เป็นบรรยากาศของสถานที่จริงนะคะ นี่เลย อยู่ระหว่าง2หมู่บ้านเลยนะคะ ซึ่งถัดไปนั้นนะคะก็คืออนาสิริค่ะ นี่ วันนี้ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศนะคะ บรรยากาศก่อนฝนตกค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะพาข้ามคลอง กลับไปนะคะ ไปถนนรังสิตนครนายกค่ะ อันนี้ทางเข้าหมู่บ้านอนาสิริค่ะ นี่ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราข้ามสะพานนะคะ กลับไปถนนรังสิตนครนายกนะคะ ซึ่งที่ดินอยู่ใกล้กับวัดแสงสรรค่ะ ใกล้โรงเรียนวัดแสงสรรนะคะ นี่ พอเราข้ามคลอง ตอนไปนั้นเราไปข้ามสะพาน ข้ามคลองสองตรง สะพานที่ตรงกับหมู่บ้านลลิน Property ใช่ไหมคะ พอเราจะออกไปรังสิตนครนายก แล้วก็มาข้ามสะพานที่เยื้องกับหมู่บ้านอนาสิริค่ะ ก็กลับไปถนนรังสิตนครนายกได้เลย เห็นไหมคะ แถวนี้ก็หาอาหารรับประทาน ได้สะดวกสบายนะคะ มีเซเว่น มีตลาดนัดนะคะ มีของกินเยอะเลยนะคะ มีสถานที่ราชการ โรงเรียน วัดนะคะ นี่มินิบิ๊กซีก็มีนะคะ อยู่ในย่านความเจริญเลยค่ะ ทางฝั่งนู้นก็กำลังขึ้นหมู่บ้านเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเข้าไปตรงซอยเนี้ย มีหมู่บ้านเยอะเลยนะคะ ที่กำลังขึ้นอยู่ด้านหลังนั่นนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็คือวัดแสงสรรค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปถนนรังสิตนครนายกกันแล้วนะคะ วันนี้เราพามาอัปเดตชุมชนใกล้ที่ดินค่ะ อันนี้โรงเรียนวัดแสงสรรค่ะ ติดกันกับโรงเรียนวัดแสงสรรนะคะ ก็มีที่ดินที่กำลังพัฒนา จะขึ้นเป็นอะไรก็โปรดติดตามนะคะ ย่านใกล้เคียงแปลงที่ดินที่เราประกาศขายนะคะ ท่านใดสนใจที่ดิน ซอยบงกช 46 คลอง 2 คลองหลวงปทุมธานีเนื้อที่ 23 ไร่ 2 งาน 24.4 ตารางวา ราคา 70,500,000 ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ